มีว่ะตายแล้วพรนี้มันจะเป็นแบบนี้มีอะไรหรอพี่ชีอบอสมาก,ก็ดีเลยค่ะจิตตคุณโอ๊จอมหื่นนะสิคะมาประชุมที่บริษัทแล้วก็บอกว่าขอประชุมกับพรวีสองคนตอนนี้ไม่รู้ว่าพรวีโดนปั๊เไปแล้วหรือยั ตอลว้ประชุมอะไรกันอยู่เหรอเฮ้ยเข้ามาทําไมวะให้เป็นใครวะเนี่ยฮะพี่คุดค่ะเป็นเจ้าของบริษัทโอ้คุณพุทธนี่ไองอแหมเห็นลักษณะท่าทางภูมิฐานนี่หน้าตาดีมีกระตังแน่นอน <laughs> สวัสดีครับคุณอตครับดีวัะด,ดีวัะด,ดียังไงผมขอร่วมประชุมด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าเผื่อคุณอตมีปัญหาอะไรจะได้บอกผมได้เลย เชิญเลยเอาเชิญเชิญเลยกำลังคุยงานกันอยู่เลยเนี่ย <laughs> น้ำค่ะคุณโอนอ่าขอ,อ,อบใจนะืม <laughs> <c oughs> นี่ยอะไรครับบอสยาปุ๊กซ์เองบอสใช้ด้วยเหรอครับอย่าบอกนะว่าของบอสก็ก็มีบ้างแต่ว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้เพื่อซื้อมาฝากเราไม่ได้ลองเลยเขาบอกว่ากินเข้าไปนะมันจะคึกจนใครอยู่ใกล้ไม่ได้เลยจริงไหมครับบอสอดแกไปชิ่ของกินเลยนะครับชิ่กไปชิ่กิ่กไเดี๋ยวมันเก่งค่ะผอให้คุณโอ๊กินมันจะดีเหรอครับบอสพวกโรคจิตแบบนี้ต้องโดนซะบ้าง อร่อยอะเนี่ยขอยแก้วขอยแก้วได้ค่ะอืมอืมอืมอ้ฟใช้ไฟนี้ดีกว่าอืม อันนี้เหรอคะใช่อันนี้แหละครับคุณโอ๊ครับเชิญรับชมครับรอบรอบบูธคุณโอ๊ตในงานก็จะมีน้องๆแบบนี้แหละครับโอ้ดีเลยดีเลยเอ่อผมไม่แน่ใจว่าผมเอาไฟมาครบหรือเปล่าพรพี่ไปเอาไฟมาเพิ่มดีกว่าปะค่ะกลับมานะครับคุณโอ๊ต ใช่ไหมเดี <ude> <ce circuit> ๋ยวพาไปดูบอสค่ะในห้องนี้ติดก้องจอปิดด้วยนะครอืมทำอะไรไว้อย่าพิชี่ไว้ดีผมไปดูยอดหลังแล้วกันนะ Ôi. Oh, Ừm. เพื่อนจ้าปิดเล้วค่ะสงสารหุ่นตายแล้วยาเพื่อนบอสเนี่ยดีจริงๆเลยนะคะ โอ้โหโตเป็นยังไงบ้างครับโอแล้วเรื่องสัญญาเอายังไงดีครับเอาเลยตาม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 สบายเลยยังไงก็ได้ตามสบายดี๋ยวันให้ผมช่วยพาคุณโนตออกไปนะเอดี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 ค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆฟังเลยฟังเลยโอเคโอ้ยนะครับโอ้ยออนไปนะ 快点。